เพจซุปเปอร์ไก่ช็อปขาย ID เกมบริการขาย ID เกมราคาเริ่มต้นที่หลักร้อยบาทเท่านั้นรับฝากขาย ID รับซื้อ ID ราคาร้อนรับทุกแบบทุกราคาพร้อมจบรับเป็นกลาง ID เกมรับแก้ยืนยันตัวตน Facebook เพจจริงผู้ติดตามต้อง 20,000 กว่าคนขึ้นไปไม่โกงแน่นอน 100% ก็ ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง
Solta o som.
brees Channel นั่นเองนะครับผมก็
Chegou a hora,
วันนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนนะครับผมสำหรับกิจกรรมใหม่นะครับมาสอนอะไรวะนะครับมาอัปเดตพามาดูนะครับในส่วน
solta o som.
skin ปืนลูกซองที่อัปเดตมาใหม่อีกแล้วนะครับล่าสุดเลยแล้วก็ ท่าทางนะครับที่เข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับ ลูกซองตัวนี้จะเป็นยังไงรายละเอียด damage จะเป็นยังไงนะครับค่า stat จะเป็นยังไงบ้างก็ต้องดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับถ้าใครดูไม่จบเนี่ยเดี๋ยวจะไม่ดูในส่วนรายละเอียด skin นี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะ พา
Chegou a hora, solta o som.
มาเจาะลึกในส่วน skin ลูกซองกระบอกนี้เลยนะครับว่าจะเป็นในรูปแบบไหนนะครับผมจะ เข้า มาเมื่อไหร่นะ
Chegou a hora,
ครับผมแล้วก็จะมาในส่วนกิจกรรมไหนนั่นเองนะครับก็อย่าลืมดูคลิปนี้
solta o som.
ให้จบกันด้วยนะครับโอ เคมานะครับก็ก่อนจะไปดูในส่วน
Solta o som.
skin ลูกซองใหม่นะครับ M1014 เนี่ยนะครับ ก็มีกิจกรรมที่เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะครับเป็นในส่วนชุดนะครับพี่โต้ง 2P ที่พี่ใส่อยู่เลยนะครับผมนี้อย่างเท่เป็นไงก็จะมีใน ส่วน
Chegou a hora, solta o som.
ทรงผมนะครับแว่นตาเสื้อกางเกง รองเท้านั่นเองนะครับโอ้โหอย่างเท่อย่างหล่อเลยนะครับมาเดี๋ยวพี่พามาดูในส่วนกิจกรรมตรงนี้เลยนะเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยช่วง4โมงเช้านะครับผมนะ4โมงเช้าก็จะเป็นกิจกรรม
Chegou a hora, solta o som.
น็อก item เทพนะครับผมแรปเปอร์นะครับผมนี้นะครับผมอย่างเท่นะครับผม ก็คือในส่วนเล่นเนี่ย ก็จะมีให้เลือก2อย่างก็คือแรปแล้วลุย29เพชรนะครับแล้วก็น็อก item นะครับผมน็อก item เนี่ยก็คือเอาของ ออกนั่นเองนะแล้วก็เพิ่ม rate นะครับผมเอาของออกแล้วก็เพิ่ม rate นะครับแล้วก็เราก็กดเริ่มแล้วลุยนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่จะลองให้ดูแล้วกันนะครับเพื่อจะเป็นแบบ ยังไงล่ะ เป็นแบบพี่ก็มีแล้วพี่ก็ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะครับแต่ว่าพี่ก็สุ่มให้น้องดูแล้วกันนะครับเนี่ยพอเรากดน็อก item นะครับก็จะมีให้เลือกนะครับอ่ะเราก็เลือกเลยนะครับผมเลือกอันไหนดีอะ เลือกออก2อย่างนะครับผมเอาอันนี้แล้วกันนะครับแล้วก็อันนี้พี่มีแล้วนะครับผม 3 อย่างได้ไหมอ๋อ3อย่างได้ แต่ว่าจะเพิ่ม rate นะเห็นไหมเป็น 49 เพชรนะครับผมถ้าเอา 2 อย่างก็ 29 นะครับ อย่างเดียว 9 เพชรนั่นเองนะครับ พอเลือกออกแล้วนะครับเรากด lock item แล้วก็มากด แลบแล้วลุยนะครับ มันก็จะหมุนให้นะหมุนสุ่มให้ของรางวัลไม่ซ้ำกันแน่นอนนะครับ แล้วก็ เพชรก็จะ up ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมนะประมาณนี้นะครับสอนเล่นง่ายๆนะครับไม่ยากไม่ยากสำหรับกิจกรรมนี้ก็หมด น่าจะไม่ถึง 2,000 เพชรมั้งถ้าใครหมดเท่าไหร่ก็อย่าลืมบอกพี่ด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้เนาะโอเคนะครับผมก็ผ่านไปสำหรับกิจกรรมนี้แล้วก็มีกิจกรรมหนึ่งที่เข้ามาใหม่ล่าสุดเหมือนกันนะครับในส่วน เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เดี๋ยวพี่เลื่อนดูก่อนนะอยู่ตรงนี้นะครับนี่หนุ่มทรง7เด็ดการันตีนั่นเองนะครับ 7K เลโต้หล่อเท่นั่นเองนะครับผมชอบหลงชื่อนะครับ GM ก็ผวนชื่อมาซะ งงเลยนะครับผมก็จะเป็นการเก็บโทเค็นตรงนี้นะครับโทเค็นฤดูใบไม้ผลินั่นเองนะครับเพื่อจะมาแลกในส่วนชุดหล่อเท่นั่นเองนะครับพี่ก็มีแล้วแหละนะครับผมก็ พี่เชื่อหลายคนว่าอยากได้ผ้าปิดปากแล้วก็ตรงนี้นะครับทรงผมตรงนี้เลยนะครับนี่ทรงผมหัวเขียวนะครับหัวมะนาวนั่นเองนะครับก็ถือว่าหล่อที่เลยทีเดียวนะครับเป็นแพ็ค Summer Wave นั่นเองนะครับใครที่ยังไม่ได้มาสุ่มเนี่ยก็ลองมาสุ่มกันดูนะครับเผื่อใครดวงดีนะครับพี่ก็หมดไปประมาณ 2,000 เพชรนะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็ได้มาที่เรียบร้อยแล้วแหละนะครับสามารถย่อยได้ด้วยนะครับผมสำหรับของรางวัลเนาะ มีของรางวัลเยอะแยะมากมายตามนี้เลยนะครับนี่มาดูข้างในกันนะครับ ประมาณนี้ของรางวัลก็ประมาณนี้แหละนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับกิจกรรมใหม่ก็จะมาประมาณนี้แหละแล้วก็สำหรับกิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมปาโป่งสงกรานต์นะครับแจกเพชรคูณ3นั่นเองเป็นเพชร3เท่าเลยนะครับประมาณนี้กิจกรรมหลักๆที่เข้ามาใหม่3อันเลยนะครับมาเดี๋ยวพี่จะพามาดูในส่วน skin ปืนที่เข้ามาใหม่นะครับก็ ขอเกริ่นอย่างแรกเลยเฮ้ยเดี๋ยว พี่ขอไปอัปเดตกิจกรรมสายฟรีก่อนนะครับผมเดี๋ยวพลาดลืมบอกน้องๆเลยนะในส่วนกิจกรรมสายฟรีอย่างแรกก็จะเป็นในส่วนการ login รับท่าทางฟรีๆเป็นท่าทางสวัสดีนะครับผมท่าทางประจำเซิร์ฟไทยเลยนะครับเป็นท่าทางสวัสดีนะครับรับได้ในวันที่ 17 เมษายนเวลาเที่ยงคืนเป็นต้นไปนะครับแล้วก็จะมีในส่วนกิจกรรมตามเพื่อนกลับมาด้วยนะครับลุ้นรับเพชร 30,000 เพชรฟรีๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนกิจกรรมนะครับแลก skin ปืนถาวรเนี่ย5 skin นะครับแล้วก็ฝึกชิตตันฟรีๆยกเซิร์ฟเนี่ยก็จะเป็นในส่วนการเก็บโทเค็นนี่ login 1วันรับไปเลยเล่นครบ15นาทีรับไปเลยนะครับผม ครบ30นาทีรับไปเลย60นาทีรับนะครับ120นาทีรับแล้วก็สุดท้ายก็คือ180นาทีรับ2อันไปเลยฟรีๆกดรับไปเลยปั๊บเรียบร้อยนี่เลยทั้งหมด7อันด้วยกันนะครับต่อวันนะครับผมวันหนึ่ง7อันสะสมไปเรื่อยๆนะครับจนถึงวันที่17ก็สามารถแลกได้นะครับเขาก็บอกชัดเจนอยู่แล้วนะครับแลกได้เฉพาะ วันที่17ถึง18เท่านั้นนะครับประมาณนี้แล้วก็ใครที่ยังไม่มาแลกนะครับในส่วนโทเค็นดวงอาทิตย์เนี่ยก็รีบมาแลกกันด้วยนะครับผมน่าจะเอาออกไปแล้วแหละนะครับผมว่าแลกได้วันที่10ถึงวันที่11นั่นเองนะครับส่วน part 2ของการรับฟรีเนี่ยก็คือแลกได้ในวันที่17ถึง18นั่นเองนะครับประมาณนี้เห็นไหมพี่ก็เก็บได้8อันละเห็นไหมนี่ สามารถแลกได้ทุกอันเลยนะครับสามารถแลกได้ทุกอันเลยสำหรับ skin ปืนนะครับแล้วก็ อีกกิจกรรมหนึ่งก็จะเป็นในส่วนกิจกรรม login เตรียมเปิดศึก KO Night นั่นเองเป็นกิจกรรมสายฟรีเลยนะครับเดี๋ยวพี่มาอัปเดตให้อีกทีนึงถ้ากิจกรรมเปิดนะครับผมเนาะพี่ก็อธิบายไปหลายคลิปแล้วแหละนะครับมาเรามาดูในส่วน skin ปืนกันดีกว่า ว่าเป็นยังไงนะ
Chegou a hora,
ครับมาเดี๋ยวพี่พาไปดูเลย
solta o som.
ก็จะมีท่าทางเข้ามาใหม่ด้วยนะครับผมมี สี่ท่าทางด้วยกันนะครับท่าทางแรกเนี่ยก็อย่างที่พี่บอกนะครับเป็นท่าทางน่าจะย้ำว่าน่าจะนะพี่ก็ได้นำข้อมูลมาจากเซิร์ฟนอกเลยท่าทางนี้เนี่ยก็จะมากับ skin ปืนลูกซอง M1014 ที่พี่กำลังจะรีวิวนี้นะครับในส่วนท่าทางที่2เป็นท่าทางตัวนี้เป็นถือโล่ถ้วยรางวัลนะครับอยู่ในส่วนกิจกรรมนะ Free Fire World Series นั่นเองนะครับเป็นการแข่งขันระดับโลกเลยนะครับในส่วนท่าทางที่3ก็คือเป็นท่าทางเหยียบลูกโป่งนะครับแล้วก็พอแตกปั๊บก็จะเป็น Booyah นั่นเอง ส่วนท่าทางที่4เนี่ยที่พลาดไม่ได้เลยนะครับในส่วนเซิร์ฟไทยก็จะเป็นท่าทางสวัสดีนั่นเองนะครับมา เห็นภาพแล้วน้องๆยังไม่เข้าใจเดี๋ยวพี่พามาดูวิดีโอกันดีกว่านะครับมาในส่วนวิดีโอแรกเป็นท่าทางเหยียบลูกโป่งครับผมนี่ที่พี่บอกเลยนะครับผมเห็นไหมเหยียบลูกโป่งแตกตุ้มเป็น Booyah เลยนะครับก็มีท่าทางตกใจกันด้วยนะครับผม สำหรับท่าทางที่2เป็นท่าทางยิงปืนแล้วก็ถือโล่นะครับเป็นท่าทาง FFWS 2021 นั่นเองนะครับ Free Fire World Series นั่นเอง สำหรับท่าทางสุดท้ายเห็นไหมมันกดไม่ได้นะครับเห็นไหมนี่ ก็ท่าทางมันยังไม่ขึ้นให้นะครับผมนี่ตรงนี้ดูดีนะเนี่ยเห็นไหมนี่มันยังไม่ขึ้นให้นะครับสำหรับท่าทางที่ถือ skin ปืนนั่นเองนะครับมันยังไม่ขึ้นให้นั่นเองนะครับแล้วก็มีท่าทางอีกอันนึงเป็นท่าทางเต้นนะครับผม <laughs> อย่างเท่ดูดิเนี่ย เหมือนไมเคิลแจ็คสันเลยนะครับผมแล้วก็ท่าทางสวัสดีลงท้ายด้วยนะครับอันนี้น่าจะสลับกันนะรูปท่าทางนะครับอันนี้มันรูปสวัสดีน่าจะเป็นท่าทางสุดท้ายนะครับประมาณนี้มา เราดูในส่วน หน้าตา skin ปืน skin ปืนลูกซอง M1014 กันบ้างว่าเป็นยังไงนะครับคร่าวๆเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับรูปนี้พี่ก็นำมาจากข้อมูลจากเซิร์ฟนอกเลยนะครับก็จะมีหัวมังกรสีเขียวนะครับผมแล้วก็มีในส่วน ท้ายปืนท้ายกระบอกปืนด้ามจับเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเกล็ดมังกรมีหัวมังกรข้างหน้านะครับผมอันนี้ก็ อีกอันนึงเนี่ยก็พี่อัปเดตมาจากFree Fire Advance นะครับก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับไม่แบบนี้นะอันนี้อัปเดตมาใหม่ล่าสุดเลยนะมาอัปเดตมาใหม่ล่าสุดพี่ก็นำข้อมูลมาจากเซิร์ฟนอกเหมือนกันเลยนะครับทุกอย่างนะครับผมก็จะประมาณนี้อัปเดตเนี่ยก็เลเวลเนี่ยก็มีถึง7เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับส่วนค่า stat พี่ก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็รออัปเดตทีนึงเดี๋ยวพี่มาอัปเดตให้นะครับแต่คร่าวๆก็จะประมาณนี้แหละรูปร่างหน้าตานะครับผมนี่เลยนะครับผมก็มีหัวมังกรสีเขียวนะครับผมเป็นธีมสีเขียวเลยส่วนท่าทางเนี่ยก็ตามที่พี่บอกนั่นแหละนะครับท่าทางที่มากับ skin ปืนก็ประมาณนี้แหละนะครับให้พี่เดานะครับผมเห็นเซิร์ฟนอกเขาแบบเขาทำกันนะครับผมพี่ก็นำข้อมูลมาบอกน้องๆต่อในเซิร์ฟไทยนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ skin
Chegou a hora,
ลูกซอง M1014 นั่นเองนะครับถ้าเข้ามาจริงๆเนี่ยก็จะอยู่ในส่วนตู้สุ่ม8ครั้งก่อนนะครับผมเพื่อจะสุ่มเอา
solta o som.
skin ปืนแล้วก็มาอัปเกรดในส่วนตรงนี้นะครับผมนี่นะครับอัปเกรดปืนนั่นเองนะครับถ้าเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นในส่วน skin ปืน skin แรกเลยที่อยู่ในส่วน การอัปเกรดปืนนะครับผมเป็นการอัปเกรดปืนเป็นกระบอกแรกนะครับที่เป็นลูกซองนั่นเองนะครับก็ถือว่าน่าลุ้นน่า
Chegou a hora,
ชมเลยทีเดียวนะครับ สำหรับ skin ปืนนี้นะครับก็จะมานี้แหละนะครับสำหรับ
solta o som.
skin ปืนใหม่นะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากหาเพชร Free Fire มาเชิญทางนี้ครับผมนี่เว็บเติมฟรี .com นะครับลงทุนแค่10เครดิตเท่านั้นโคตรถูกแล้วก็รางวัลใหญ่เนี่ย 30,000 กว่าเพชรเลยนะครับผมมาเดี๋ยวพี่จะพามาสุ่มให้ดูกันเลยนะครับผมโอ้โหครั้งแรก เกือบได้รางวัลใหญ่นะครับมาถ้าได้517พี่เพชรพี่พอเลยนะเพราะว่ากำไรก็เยอะเหมือนกันนะครับผมเฮ้ยเฮ้ยเกือบเกลือเกือบเกลือ <laughs> ถ้าลง20เพชรนี่เกลือเลยนะครับผมพี่บอกเลยนะถ้าลง20เพชรนี่เกลือเลยนะไม่ใช่นั่นเอ้ยเอ้ยเอ้ย เรียบร้อยครับผมรางวัลใหญ่พอครับผมมาแล้วก็ถอนเป็นเงิน wallet เลยนี่ถอนแบบจวดๆนะครับก็จะมีถอนตัวนี้นะตอนนี้ปิดอยู่นะครับผมก็มีถอนเลือกราคาที่ 1,000 เลยนะครับใครที่อยากถอนก็ถอนออกมาได้เลยนะครับรางวัลใหญ่ออกง่าย แน่นอนลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลย
Chegou a hora,
ใครที่สนใจอยากเล่นเนี่ยก็ลงทะเบียนหรือเชื่อมต่อ
solta o som.
Facebook เข้าไปสุ่มได้เลยนะครับรางวัลใหญ่เป็น 30,000 สะสมเครดิตนั่นเองนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผม ก็เอาไว้เจอกัน
Chegou a hora,
คลิปตอนเย็นแล้วกันนะครับว่าจะสอนอะไรแจกอะไรเฮ้ยไม่ใช่ตอนเย็นเลยพรุ่งนี้เช้านะครับผมนะพรุ่งนี้เช้าว่าจะเป็นอะไรนะครับก็รอติดตามชมนะครับกดกระดิ่งกดติดตามมาได้เลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้เลยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องกราบคำว่าสวัสดีครับจุ๊บ
solta o som.